สวีดัสสวัสดีนะครับ วันนี้พวกผมแคสเตอร์ Roblox ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ใช้แต่ Clockman นะครับ ซึ่ง Clockman ที่ผมจะมาใช้ก็คือ Future Last Clockman นะครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่นะที่อยู่ในตู้ ก็จะมี 2 ระดับนะครับ ซึ่งใครอยากรู้เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับ ซึ่งตอนแรกค่าวาง1,500โอเคจะจำไว้ก่อนนะครับ โอเค ไปกัน โอเคนะครับ เราก็ได้มาถึงแล้ว ซึ่งตอนนี้เน็ตค่อนข้าง ping นิดหน่อยครับ เราจะไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง สิ่งที่เพิ่มเข้ามาเลยคือ event pass นะครับ ซึ่งเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันมาแล้วไม่ใช่40แต่ไม่ใช่นะครับมาอัปเดตเพิ่มมาแล้วคือ อันนี้ชาร์จ40นะ มาเพิ่มแล้วอัปเดตนี้ก็คือ Scientist Clockman นั่นเองนะครับ โอ้ แต่คลิปนี้ผมอาจจะยังไม่ได้มารีวิวนะครับ เพราะว่าผมยังไม่มี ซึ่งนี่นะครับ Future Case นี่คือระดับใหม่นะ Godly Golden Future อันนี้ Future Last Clockman ซึ่งผมนั้นได้ซื้อ Future Last Clockman มาแล้วในราคา500เพชรไม่แพงนะ ไปรู้กันเลยดีกว่าจ้า โอเคมาแล้วนะครับ แต่ อ่ะ ผมไม่มีตัวต้นเกมนี่หว่าลืมไปเลย ไม่เป็นไรไงครับงั้นเราต้นเกมเราก็จะเอานี่แล้วกันนะ ตัว อะไรวะเนี่ยซานต้าซานต้า TV Man นะครับ โหดมากเลยนะครับ เป็นตัวฟาร์มตังที่ดีสุดตอนนี้นะ แต่ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าจะมีตัวไหนมาอีกไหมผมหวังว่าน่าจะมีตัวใหม่มานะครับ โอ้ว้าวว้าวโอ้ว้าว ผมที่กำลังสนุกกับไอฟังก์ชันใหม่อยู่ โอ้ยเดี๋ยวมันหลุดไปไกลแล้วโอเคนะครับจังหวะนี้ผมต้องรีบใช้เงินเลยนะ บางฉากนี้นะครับ เราก็ต้องเริ่ม เล็งอะไรเข้าไปหน่อยนะครับโอ้ว้าวโอ้ว้าวเยี่ยมเลยว้าวว้าวว้าวโอ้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 ว้าวเยี่ยมเยี่ยมมากเลยโอ้ my god สุดยอดไปเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ กำลังหาตังค์อยู่นะครับวางไม่ได้นะ โอเค โอเคได้ตังค์แล้วนะครับ ไปกันต่อเลย จังหวะนี้ผมนั้นได้วิ่งไปรอเลยนะครับโอ้โห วางได้ไหมรอวางนะครับ รอวางเลยทีเดียวเลย วางทันไหมโอ้ทันนะครับ โอเคครับผมนั้นวางทันนะโอ้ว้าวสุดยอดมากเลยเยี่ยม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  ซึ่งตอนนี้ผมนั้นจะเดินไปฝั่งนู้นนะครับเพื่อที่จะไปดูว่า ผมนั้นจะได้ตัวของใครมาเนี่ยไป ไป